สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life Podcast คุณอยู่กับเกตพิชยาภาที่ปรึกษาทางการเงิน AFPT อี พี นะคะ ก็นำบทความจากสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยมาฝากเช่นเดิมค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ชื่อว่า สี่ ขั้นตอนปรับพอร์ตวัยเกษียณรับดอกเบี้ยขาลง เขียนโดยคุณอรพรรณชัยศิริ ที่ปรึกษาทางการเงิน AFPT ค่ะ ปีนี้ก็เรียกว่ามาถึงเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ เดือนธันวาคม เรียกว่าตลอดเวลาภาวะทั่วโลกก็มีความไม่แน่นอนสูงขึ้นจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เร่งความเร็วให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่กระทบต่อความเป็นอยู่ประชากรทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพนะคะ แต่สะเทือนไปถึงเศรษฐกิจและก็ตลาดการเงินการลงทุนเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น สังคมไร้เงินสดที่แพร่หลายอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ตลาดสกุลเงินดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทตลาดการเงินอย่างมีนัยสำคัญ เงินเฟ้อที่สูงพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ค่ะ รัฐบาลในแต่ละประเทศต่างก็เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ควบคู่กับนโยบายในการลดวงเงินความคุ้มครองเงินฝาก แนวโน้มดอกเบี้ยขาลง การกีดกันทางการค้า ส่งผลให้ความเสี่ยงในสินทรัพย์ทุกชนิดเพิ่มมากขึ้น สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนก็ถูกกดให้ต่ำลง ตอนนี้น้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อไปแล้วนะคะ ทำให้การสร้างผลตอบแทนในการลงทุนไม่ใช่เรื่องง่ายต่อไปค่ะ จากภาพที่แนบมานะคะ จะเห็นว่าเทรนด์ดอกเบี้ยดิ่งเหวชัดเจนเลยค่ะ บางประเทศก็ดอกเบี้ยติดลบมานานแล้ว แต่ราคาสินค้าก็ยังกลับเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าปัจจัยสี่ที่ราคาพุ่งอย่างไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ นำโดยค่าบริการทางการแพทย์มาเป็นอันดับแรกเลยนะ แล้วก็ ค่าบริการทางการแพทย์ที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเป็นความเสี่ยงสำคัญเลยค่ะ ที่ส่งผลต่อกองทุนเกษียณนะคะ ว่ามันจะทำให้กองทุนเกษียณไม่เพียงพอในการใช้นะคะสำหรับวัยเกษียณหรือวัยใกล้เกษียณก็มักจะรับคำแนะนำให้ปกป้องเงินต้นและลดความเสี่ยงนะคะในการลงทุน ให้มุ่งเน้นไปลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ แต่จากเหตุผลข้างต้นที่กล่าวมานะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าในเมื่อผลตอบแทนมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะคะ อาจจะส่งผลให้กองทุนเกษียณที่เตรียมไว้ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในอนาคตค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากเทรนด์ของสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำนะคะ ที่ให้ผลตอบแทนคงที่ทั้งในรูปของดอกเบี้ยและเงินคืนรายงวดนั้นก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ยกตัวอย่างพวกสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำนะคะ เช่น ดอกเบี้ยเงินฝากที่ลดลงนะคะ เช่นเงินฝากจากดิจิทัลจากดอกเบี้ย สูงสุด สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าห้าเจ็ด นะคะ เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสี่ เรียกว่าเงินฝากดิจิทัลนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจในเรื่องของสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำ แล้วก็ให้ดอกเบี้ยสูง เคยได้ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ กองทุนตลาดรวมนะคะ ตลาดเงิน ผลตอบแทนตกต่ำลงหรือติดลบในบางช่วงเวลาด้วยนะคะ ซึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนก็ เอ่อ กองทุนตลาดรวมตลาดเงินก็น่าจะแบบผลตอบแทนพอ พอได้อยู่บ้างนะคะ ตอนนี้มีติดลบอยู่บ้างด้วยบางช่วงนะคะ ผลตอบแทนหน้าตั๋วของหุ้นกู้ก็ลดลงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นกู้เรตติ้งดี หลายบริษัทต่างหันมาออกหุ้นกู้ตลอดชีพ เพื่อใช้อัตราดอกเบี้ยที่สูงนะคะ ดึงนักลงทุน แต่มีความเสี่ยงในการซื้อคืนนะคะ ระหว่างทางจากบริษัทผู้ออกหุ้นกู้เองนะคะ และก็จะขาดสภาพคล่องในการซื้อขายในตลาดรองด้วยค่ะ อัตราผลตอบแทนตราสารหนี้ผลตอบแทนสูงพวก High Yield Bond นะคะ หรือ Junk Bond ก็ลดลงมาต่ำสูง ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ ซึ่งต่ำกว่าเงินเฟ้อสหรัฐเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เสียอีกค่ะ ตัวพวกกลุ่มประกันบำนาญนะคะ ก็ตอนนี้เห็น เห็นเลยนะคะ ว่าทยอยลดผลตอบแทน ไปหลายบริษัทแล้วนะคะ แล้วก็มีการยกเลิกแบบประกันเก่าๆที่ให้ ไอ อาร์ อาร์ สูงๆนะคะ ก็ออกแบบใหม่ที่ผลตอบแทนลดลงออกมานะคะ ส่วนพวกประกันสะสมทรัพย์ก็ทยอยยกเลิกหรือเปลี่ยนรูปแบบให้ผลตอบแทนในรูปแบบปันผลหรือผลประโยชน์จากการลงทุนในลักษณะลงทุนในกองทุนรวม พวกกลุ่ม Unit Link นะคะ โดยให้ผู้เอาประกันเนี่ยรับความเสี่ยงจากการลงทุนแลกกับผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนรวมที่ดีกว่านะคะ เนื่องจากบริษัทไม่สามารถหาการลงทุนที่ปลอดภัยแล้วก็เพียงพอต่อการชำระเงินคืนให้แก่ผู้เอาประกันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การจัดสัดส่วนการลงทุนในพอร์ตนะคะ พวก เอ่อ หรือเรียกว่า asset allocation โดยการเพิ่มสัดส่วนของสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงๆเข้ามาเนี่ย จึงมีความจำเป็นในการเพิ่มโอกาสให้ผลตอบแทนของพอร์ตโดยรวมให้สามารถชนะเงินเฟ้อได้ค่ะ ก็มีคำกล่าวนะคะว่าการไม่ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเลย ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราตระหนักถึงความจำเป็นในการปรับพอร์ตเกษียณแล้วนะคะ แล้วก็วัยเกษียณหรือวัยใกล้เกษียณควรจะเริ่มลงมือปรับสัดส่วนพอร์ตกันอย่างไร เราเสนอ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะในการใช้ปรับพอร์ตวัยเกษียณนะคะ ข้อแรกค่ะ เงินของคุณอยู่ที่ไหน สำรวจทรัพย์สินในปัจจุบันนะคะว่าเก็บในรูปแบบใดไว้บ้างนะคะ มูลค่าเท่าไหร่ คิดเป็นสัดส่วนอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ความเสี่ยงอยู่อยู่ระดับไหน คาดการณ์อัตราผลตอบแทนในอนาคตเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมหมายเหตุเงื่อนไขในการถือสับเปลี่ยนวันครบกำหนดขายออกเป็นต้น ก็จะมีตัวอย่างตารางแนบมาให้ในคลิปนะคะ เอ่อ ถ้าคนดูทาง YouTube ก็จะเห็นตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดฟัง podcast นะ ก็กดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปนะคะ เข้าไปก็จะมีภาพพวกนี้ให้ดูค่ะ ก็จะมี เอ่อ เรื่องของ ตัวอย่างนะแยกเป็นส่วนๆเลยว่ากองทุนเกษียณมีอะไรบ้าง เช่น กองทุนประกันสังคม Provident Fund อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ เงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิตที่จะคืนกลับมาเนี่ยจะคืนในรูปแบบไหนยังไงเมื่อไหร่นะคะ หรือบางคนถ้ามีที่ดินให้เช่านะคะ คอนโดให้เช่า กระแสเงินสดมันจะมายังไง มูลค่าสินทรัพย์ในปัจจุบันและอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ หรือค่าใช้จ่ายในการดูแลสินทรัพย์เหล่านั้นเป็นยังไงบ้าง อ่า สภาพคล่องขายออกได้ไหม ถ้าวันหนึ่งไม่สามารถดูแลได้ ได้เงินเท่าไหร่ การจัดการสินทรัพย์ต่างๆของเรามันทำยังไงบ้างนะคะ ก็เรียกว่าอย่างแรกเลยเป็นข้อแรกสำคัญเลยนะคะ ว่าเงินคุณอยู่ที่ไหนให้สำรวจทรัพย์สินปัจจุบันของคุณให้ดีค่ะ แล้วก็ประมาณการลงกระดาษบันทึกเอาไว้เลยนะคะ ว่าเราจะ forecast อะไรไว้บ้างนะคะ ข้อที่สองค่ะ ต้องการใช้เงินเท่าไหร่ในวัยเกษียณนะคะ ก็ให้จัดทำรายจ่ายทุกรายการค่ะ ที่คาดว่าจะมีขึ้นหลังเกษียณ ยังไม่ต้องปรับอัตราเงินเฟ้อนะคะ ก็การจัดทำค่าใช้จ่ายเนี่ยควรจะแบ่งตามวัตถุประสงค์ในการใช้เงินและระยะเวลาที่ใช้เงินนั้นๆนะคะ เพื่อหาผลตอบแทนที่เหมาะสมของแผนเกษียณ หมายความว่าเราต้องมีการแยกรายการนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายประจำวันเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ค่าอาหารของใช้ในบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ค่าสตรีมรายเดือนต่างๆ การซ่อมแซมทรัพย์สินต้องมีอะไรเสียบ้างซ่อมบ้าง ค่าจ่ายส่วนกลาง ค่าประกันอัคคีภัย ค่าโดยสารรถสาธารณะหรือน้ำมันทางด่วน ค่าผ่านทาง ค่าจอดรถอะไรเงี้ยนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยประจำวันแล้วเนี่ย ถ้าลงยิ่งลงละเอียดก็ยิ่งพอจะนึกภาพออกว่ามันเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่า ค่าถ้าเป็นผู้หญิงเขามีค่าสกินแคร์นะคะ <laughs> นี่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันด้วยนะคะ รวมค่าอาหารได้เลยนะ อ่า ก็คือค่าใช้จ่ายประจำวันเนี้ยมีเท่าไหร่ แล้วถ้าจะเป็นไปได้ให้แยก need กับ want ด้วยนะคะ เพราะว่าพอเราเกษียณแล้วบางอย่างเราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้แล้ว เราจะลด ลดการใช้ลงนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะใช้อยู่ แต่ว่าพอเกษียณอาจจะลดลง ก็แยกเป็น need กับ want ด้วย ว่าจำเป็นมากจำเป็นน้อยนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ ค่าสถานพยาบาล ค่าอาหารเสริม ค่าเบี้ยประกันชีวิต ค่าตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ค่าใช้จ่ายเพื่อนันทนาการ แยกออกเป็นท่องเที่ยวสังสรรค์ ค่าบริจาค ค่าไปเมืองนอก หรือเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอแยกเป็น need กับ want แยกเป็นระยะเวลาในการใช้ด้วย ลอง forecast ดูว่าแต่ละช่วงของชีวิตเราเนี่ย น่าจะใช้เงินตรงเนี้ยช่วงเวลาไหนมากน้อยเท่าไหร่นะคะ เอ่อ วิธีคิดมันก็คือ คิดจากค่าใช้จ่ายปัจจุบันวันนี้เป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็คิดว่าใช้เงินในอนาคตประมาณอีกกี่ปี เราก็เอาอัตราเงินเฟ้อเข้าไปคำนวณเลยค่ะ แล้วก็ดูตามจำนวนปีไปเลยว่าเงินก้อนนี้ใช้ตอนอีกสิบห้าปี เงินก้อนนี้ใช้ตอนอีกสิบปี หรือใช้ตอนอายุแปดสิบอะไรเงี้ย มันจะมีผลตรงที่ว่าเราจะแบ่งเงินของเราค่ะไปลงทุนในที่ต่างๆ ที่มีความเสี่ยงที่ต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่า เราเรายังไม่รีบใช้เงินนะคะ เราสามารถจะไปลงทุนความเสี่ยงได้นะ แต่ถ้าเกิดเงินที่ต้องใช้ในระยะสั้นนะคะ ภายในปีสองปีนี้ต้องมีสภาพคล่องแล้วก็เรียกว่ามีความปลอดภัยนะคะ ถึงผลตอบแทนผลตอบแทนไม่มีก็ไม่เป็นไรเหมือนฝากธนาคารนะคะ แต่ว่าต้องเอาไว้พร้อมถอนพร้อมใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ข้อที่สองนะ ต้องการใช้เงินเท่าไหร่ ก็เกิดจากการจัดทำรายการค่าใช้จ่าย ข้อที่สาม มาถึงข้อที่สามค่ะ เอาไปไว้ไหน ก็นี่แหละค่ะ เมื่อทราบว่าจำนวนเงินต้องการในช่วงเวลาต่างๆ ต้องการจำนวนเท่าไหร่ ใช้เมื่อไหร่ จัดก็มามาจัดแบ่งนะคะ ประเภทสินทรัพย์ตามวัตถุประสงค์ในการใช้เงินและระยะเวลาที่จะใช้เงินจำนวนนั้นนะคะ ก็ตามตารางนะคะ ก็จะมีการแยกเงิน เช่น เป็นห้าข้ออะ ข้อแรกคือเงินออมฉุกเฉิน สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ข้อที่สอง เงินใช้จ่ายประจำวัน ข้อที่สาม เงินใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพในช่วงระยะเวลาเกษียณปีแรกๆ เรียกว่าสามข้อนี้ต้องไว้ในพอร์ตสภาพคล่องนะคะ ประมาณการผลตอบแทนก็ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ จะมาใช้จ่ายเมื่อฉุกเฉินหรือการเป็นการถอนใช้เรื่อยๆอะค่ะ หลักการคล้ายๆเงินสามถัง หลายๆท่านอาจจะเคยฟังพวกเงินสามถังหรือ three bucket system มาแล้วนะคะ อันนี้คือเงินถังแรกนะคะ เงินที่จะไว้ในพอร์ตที่มีสภาพคล่องผลตอบแทนต่ำก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าการันตีว่าตัวเงินต้นไม่หาย แล้วก็มีความพร้อมในการหยิบใช้จ่ายนะคะ ก็คือพอร์ตสภาพคล่องเนี่ยก็ นำออกมาใช้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันทำการ เรียกว่าพอร์ตสภาพคล่องนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะถ้าสมมติแบ่งเงินเป็นข้อที่สี่คือเงินใช้จ่ายประจำสุขภาพในอนาคต ก็เป็นไว้ในพอร์ต เขาเรียกว่าในพอร์ตหลัก พอร์ตหลักนะคะ ผลตอบแทนอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทยอยออกมาจากพอร์ต เรียกว่าอาจจะปีละครั้งนะคะ ถอนมาเป็นปีละครั้งออกมานะคะ แล้วก็มีสัดส่วนในการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่แนะนำนะคะ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของเป้าหมายอื่นๆ พวกไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ ความสุขสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะ เก็บไว้ในพอร์ตที่ปรับเปลี่ยนได้ ประมาณผลตอบแทนอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะคะ เป็นการทยอยออกจากพอร์ตเมื่อใช้เป็นช่วงๆนะคะ ก็พอร์ตปรับเปลี่ยนได้จะมีสัดส่วนในการลงทุนสินทรัพย์ความเสี่ยงไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต หรือตามความสามารถในการรับความเสี่ยงได้ของเป้าหมายนั้นๆนะคะ อันเนี้ยมีตารางเป็นตัวอย่างให้ดูใน YouTube ด้วยนะ ก็เป็นไอเดียค่ะว่า ในเมื่อเอ่อการหาผลตอบแทนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำมันต่ำมากนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อด้วย เราจะมีความจำเป็นต้องแบ่งสินทรัพย์บางส่วนไปเสี่ยงสูงขึ้น แต่ว่าบางส่วนนั้นนะคะ เราต้องเรียบเรียงมาให้รู้ก่อนตามแต่ละข้อนะคะ ว่าเอ่อเงินของเราเนี่ยมันเป็นอะไรอยู่ที่ไหน แล้วมันใช้เมื่อไหร่ แล้วไปลงทุนยังไง ก็อาจจะทำให้เงินเกษียณเราเพียงพอได้นะคะ แต่ว่าต้องมีการจัดสรรไปบางส่วนไปส่วนที่มีสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อสี่จดไว้อย่าให้ลืม ก็จะทำรายการสินทรัพย์หรือพินัยกรรมนะคะ เพื่อง่ายต่อการจัดการ และติดตามผลการลงทุน และป้องกันการสูญหายสินทรัพย์นะคะ ในการกรณีกรณีที่ลงทุนหลายรูปแบบ จำเป็นต้องบันทึกนะคะ เพราะว่าเราอาจจะ ป่วยนะคะกระทันหัน จัดการอะไรไม่ได้เลย ยังมีชีวิตอยู่ลูกหลานก็มาทำแทนไม่ได้หยิบเราอาจจะมีเงินเยอะแต่ว่าหยิบเงินออกมาใช้ไม่ทันบางทีเราป่วยรักษาไม่ทันเนาะ หรือเขาต้องมาลำบากหาค่ารักษาพยาบาลนะคะพินัยกรรมก็สำคัญนะเพราะว่าการส่งมอบเนี้ยมันไม่ต้องทำให้ทายาทต้องมานั่งแบ่งจัดสรรปันส่วนนะคะสามารถส่งมอบได้เลยพินัยกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่เร็วมากไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการแบ่งมรดก ให้ตามทายาทโดยธรรมอย่างเงี้ยนะคะอ่านอกจากนี้นะคะยังต้องคำนึงถึงความเสี่ยงที่ทำให้เงิน ก้อนใหญ่สูญได้นะคะความเสี่ยง ที่เงินก้อนใหญ่จะสูญที่ไม่ได้เกิดจากการลงทุนก็เช่นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่ไม่คาดคิดการล่อลวงไปลงทุนที่ผลตอบแทนสูงเกินจริงเช่นพวกแชร์ลูกโซ่การถูกขอยืมเงินจากคนที่เราเกรงใจนะคะหรือสงสารการค้ำประกันและการดูแลคนรอบตัวยามเดือดร้อนที่ไม่คาดคิด อย่าลืมจัดการความเสี่ยงเหล่านี้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงการถ่ายโอนความเสี่ยงหรือการควบคุมเพื่อลดความเสี่ยง และวางแผนการเงินเพื่อรองรับความเสี่ยงนั้นๆทั้งนี้เพื่อให้กระทบต่อเงินเกษียณของเราให้น้อยที่สุด สร้างสุขภาพทางการเงินที่ดีต้องเริ่มจากสร้างเป้าหมายและลงมือทำค่ะคิดว่า ข้อความในบทความนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของการนำเสนอไอเดียในการวางแผนเกษียณส่วนหนึ่งนะคะก็ติดตามกันได้ใน อี พี ต่อไปในเรื่องของการวางแผนทางการเงินค่ะก็จะนำบทความดีๆมาฝากอีกเช่นเดิมนะคะถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ